การลงพื้นที่ในครั้งนี้ได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมที่น่าจะมัดตัวถึงผู้ต้องหาและเครือข่ายได้บ้างนะคะ
คืออันนี้เริ่มต้นจากการ เกิดเกิดเพลิงไหม้ที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับ
ค่ะ
ทาง สำนักงานแห่งชาติเองโดยก็ได้มีการสั่งการ มีการกำชับติดตามดูแลเรื่องนี้ครับเราก็ได้มีการขยายผลไปตรวจค้นเพิ่มเติม เมื่อสองสามวันที่แล้วครับอีกทั้งหมดหกจังหวัด
ค่ะ อืม
ซึ่งพอพบว่ามีความเชื่อมโยงกับ การการเกิดเพลิงไหม้ ที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองเกี่ยวเรื่องของการลักลอบ การเก็บขนส่งวัตถุของเสียต่างๆนะครับ
ค่ะ
ซึ่งในประเด็นนี้เนี่ยทำเราเราได้เห็นชัดเจนมากขึ้นครับว่าการกระทำความผิดเนี่ยมีความเกี่ยวพันหลายพื้นที่
อืม
ในเป็นลักษณะกลุ่มกระบวนการครับ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งได้ไป รับของเสียมาแล้วมากำจัดโดยนำไปทิ้งไว้ตามจุดต่างๆนะครับในจังหวัดต่างๆซึ่งโดยเฉพาะยิ่งที่เราเห็นชัดเจนมากที่สุดก็คือที่จังหวัดอยุธยาแล้วก็ที่จังหวัดระยองครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เมื่อวานนี้ผมเองก็ได้ลงพื้นที่ที่จังหวัดอยุธยาแล้วก็จังหวัดระยอง
ท่าน ค่ะเชิญค่ะ อืม
ก็ดูผลกระทบในภาพรวมนะครับซึ่งก็น่าเป็นห่วงครับว่าการทิ้งกากของเสียที่มีเป็นพิษต่างๆเหล่านี้นะครับ
ค่ะ
มันส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านเป็นอย่างมากครับตรงนี้
อืมค่ะ
อืม
ทางกรมโรงงานก็ลงไปด้วยกัน ก็เดี๋ยวคงจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมครับ
ค่ะ อืมค่ะ
เมื่อวานนี้ทางกรมโรงงานก็ได้ส่งผู้แทนมาร้องทุกข์กล่าวโทษที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพิ่มเติม รวมทั้งที่จังหวัดระยองเราคงมองภาพข้อหาในทางกฎหมายอาญาให้มากขึ้นครับโดยเฉพาะยิ่งหมวดความผิดต่อชีวิตร่างกายครับ
อืม ค่ะ ทีนี้ในขบวนการเนี่ยค่ะ มีใครเข้าไปเกี่ยวข้องบ้างคะ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาชาวบ้านในหลายพื้นที่เขาพยายามจะต่อสู้ แต่ทำไมพฤติการในการลักลอบเอามาทิ้งฝังกลบแบบนี้ มันยังไม่หายไปคะ
คือลักษณะของการกระทำผิดครับ ตัวกลุ่มกระบวนการเนี่ยเขามีลักษณะการใช้นอมินีในการ ถือครองบริษัทแทน ในการใช้บัญชี statement แทนกัน ตรงนี้เป็นเรื่องหนึ่งนะครับเป็นเรื่องหนึ่งที่ต้องใช้เวลานิดหนึ่งในการสืบสวนขยายผลครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้เราพยานฐานค่อนข้างชัดเจนครับว่าใครเป็นผู้บงการอยู่เบื้องหลังแล้วใครมีส่วนร่วมมากส่วนร่วมบ้างนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเราได้มีการ
อืม
แจ้งข้อกล่าวหาไปประมาณ เกือบสิบคนแล้วครับ
ค่ะ
ในส่วนคนที่เป็นผู้บงการตัวสำคัญเนี่ยซึ่งเราเรามองว่าเป็นตัวสำคัญนะครับ
อืม ค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นตอนนี้อยู่ในระหว่างการฝากขังครับอยู่ที่
ค่ะ
ที่จังหวัดระยองครับ
ค่ะอันนี้จะต้องมีการลงพื้นที่อื่นๆเพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติมอีกหรือไม่คะโดยเฉพาะในพื้นที่ที่ว่ากันว่ามีบริษัทที่อาจจะเป็นนอมินีเนี่ยไปกว้านซื้อพื้นที่เอาไว้เพื่อเตรียมจะใช้เป็นพื้นที่ฝังกลบเพิ่มนะคะ
ครับตอนนี้ข้อมูลก็เข้ามาค่อนข้างเยอะครับจากพยานหลักฐานต่างๆเนี่ยก็มีหลายพื้นที่เดี๋ยวเราคงจะต้องมีการ ทำการปฏิบัติการในการตรวจค้นต่างๆนะครับทำตามต่อเนื่องนะครับตรง
ค่ะ
อืม
นี้เราก็ดำเนินการอยู่ครับ
ค่ะ
ค่ะ
คงเร็วๆนี้คงจะมีจะมีปฏิบัติการต่างๆเกิดขึ้นครับ
อืม
ค่ะ มีความเชื่อมโยงไปถึงคนในพื้นที่ไหนบ้างคะ
ค่ะ
นอมินีมีความซับซ้อนหลายชั้นไหมคะท่าน
เอ่อผม ที่เราเห็นนะครับก็จะมีการเอาโรงงานเนี่ยไปตั้ง อยู่ใน จังหวัดโคราชจังหวัดเพชรบูรณ์
ค่ะ
ยา จังหวัดชลบุรี
ค่ะ
และก็จังหวัดระยองครับที่มีการนำเอาของเสียไปเก็บและไปแอบทิ้งโดยไม่มีการกำจัด ทิ้งลงในบ่อทิ้งลงในบ้านเรือนไร่นาผู้คนทิ้งลงที่ป่าสงวน
อืม ค่ะ
อืม
อันนี้เกิดขึ้นหลายพื้นที่ครับซึ่งหลายๆที่เนี่ยได้มีการปิดตัวลงไปแล้วครับ
ค่ะ
อืมอืม
เมื่อสองสามวันที่เราไปค้นมาเราก็พบว่าบริษัทต่างๆก็มีการปิดตัวลงไปแล้ว
ค่ะ
ผมคิดว่าตรงนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่เรา สามารถสืบสวนขยายผลต่อไปได้ครับเพราะพวกนี้มันเป็น
ค่ะ
ค่ะ
ดิจิทัลฟุตปรินท์ครับซึ่ง
ค่ะ
อืม
ซึ่งพยานหลักฐานต่างๆยังคงอยู่
ค่ะเอ๊ะ
อืม
ท่าน ท่านผู้ช่วยคะ อย่างประชาชนที่มองว่าเขาได้รับผลกระทบโดยเฉพาะจากจุดที่มันเกิดปัญหาขึ้นแล้ว แล้วก็ค่อนข้างชัดเจนว่าอาจจะมีการปนเปื้อนของสารเคมี อาจจะถึงระดับชั้นน้ำบาดาลอย่างเงี้ย เขาสามารถที่จะแจ้งความดำเนินคดีแยกต่างหากได้ไหมคะ หรือว่าท้ายที่สุดมันต้องรวมกันเป็นกลุ่มหรือว่ายังไงนะคะ
ไม่เอ่ออันนี้แยกได้ครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างเช่นเมื่อวานนะครับที่อำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ย
ค่ะ
โรงงานที่เป็นที่ตั้งของบริษัทเนี่ย ตรงนี้เนี่ยได้เคยมีการแจ้งข้อหาไปแล้วแต่เมื่อวานเนี่ยเราก็ไปพบว่ามีการ มีการนำรถเข้ามาโดยไม่รับอนุญาตในการขนส่งกากของพิษต่างๆรวมทั้งมีการเก็บ
อืม
ฝังใต้ดินครับเอาพวกกากวัตถุของเสียอันตรายเนี่ยเอาไว้ใต้ดินแล้วถมกลบเนี่ยเมื่อวานเราไปขุดพบเจอพวกเนี้ย
ค่ะ
ผมได้สั่งการให้ทาง จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยเข้ามารับผิดชอบในคดีนี้ครับซึ่งจะเป็นคดีใหม่ที่เราแจ้งข้อหาเพิ่มเติม
ค่ะ
อืม
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
คดีนี้เนี่ยดูเหมือนจะมีพยานหลักฐานที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในบางพื้นที่นะคะ ก็เลยมีความกังวลว่าอาจจะถูกบุคคลที่ยังไม่ถูกจับเข้าไปทำลาย หรือในกรณีของคุณโอภาสค่ะ ที่ถูกควบคุมตัวอยู่ใน พื้นที่ของศาลจังหวัดระยองอยู่ในเวลานี้นะคะ ก็โดยอำนาจของศาลระยองอยู่ในเวลานี้เนี่ยถ้าครบกำหนดฝากขังได้รับสิทธิ์ในการประกันตัว ก็ออกจะอาจจะออกมาแล้วยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานได้นะคะ ในมุมตรงนี้ตำรวจมีแผนรองรับเอาไว้อย่างไรบ้างคะ
สองส่วนครับส่วนแรกเนี่ยเราคัดค้านการประกันตัวแน่นอนครับ
ค่ะ
ตั้งแต่ครั้งแรกแล้ว ตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ยเราก็คัดค้านการประกันตัวมาตลอดครับ ตรงนี้เนี่ยศาลจังหวัดระยองเมื่อการฝากขังครั้งแรกท่านก็ให้อนุญาตให้ให้ให้ฝากขังได้นะครับซึ่งครั้งต่อไปเราคงจะต้องมีการคัดค้านการประกันตัวอยู่ซึ่ง
ค่ะ
พยานหลักฐานที่เรามีอยู่เนี่ย เราน่าเชื่อว่าถ้าเขาออกไปเนี่ยอาจจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานได้
ค่ะ
อืม
เนื่องจากว่าเป็นบุคคลสำคัญในกลุ่มกระบวนการนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ในส่วนที่สองเนี่ยเรากำลังพิจารณาแจ้งข้อหาเพิ่มเติมครับ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้มีในพื้นที่ที่ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังเร่งรัดรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขอศาลออกหมายจับเพิ่มเติม
ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นข้อหาที่เราจะมีการแจ้งเพิ่มเติมต่อไปครับ
ค่ะ
ค่ะท่าน ท่านผู้ช่วยคะ ตอนนี้อยากจะให้สรุปสักนิดนึงค่ะว่ามีการแจ้งข้อกล่าวหากับใครอะไรใน ในข้อกล่าวหาไหนไปแล้วบ้าง แล้วที่คาดว่าจะแจ้งเพิ่มโดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องอาญาเนี่ยจะเป็นฐานความผิดอะไรบ้างนะคะ
คือในส่วนของคนที่รับแจ้งนะครับบริษัทที่เป็นบริษัทหลักคือบริษัทอีอูไทยกับบริษัทวินโพรเสสเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งวินโพรเสสอยู่ที่จังหวัดระยองส่วนอีอูไทยเนี่ยอยู่ที่จังหวัดอยุธยากับทางเพชรบูรณ์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งทั้งสองบริษัทเนี่ยกรรมการผู้จัดการเนี่ยเราได้มีการแจ้งข้อกล่าวหา ไปครบทุกคนแล้วครับมีการออกหมายจับ
ค่ะ
บางคนที่หลบหนีไปนะครับอันนี้เราดำเนินการไปแล้วนะครับ ในส่วนที่สองเนี่ยเรากำลังขยายผลครับว่ามีใครอื่นที่เกี่ยวข้องบ้าง ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะครับก็จะมีการขอศาลออกหมายจับดำเนินการต่อไปครับ
ค่ะ อืมค่ะ
อันนี้จะเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมายสิ่งแวดล้อมนะครับพวกการครอบครองวัตถุอันตราย
อืม
เรื่องการขนส่งโดยไม่มีอนุญาตเรื่องการกำจัด โดยไม่มีอนุญาตหรือกำจัดโดยไม่ถูกต้องเรื่องการทำลายสิ่งแวดล้อมต่างๆข้อหาพวกนี้จะอยู่ในกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราก็จะดำเนินการร่วมกับกรมอุตสาหกรรมในฐานะผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษครับ
ค่ะ
ค่ะ
ในส่วนเรื่องของการเรื่องของเพลิงไหม้เนี่ยเรื่องนี้เนี่ยเราต้องเอาตัวการที่กระทำผิดมาให้ได้ครับตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการสืบสวนขยายผลว่าเป็นการวางเพลิงหรือไม่ที่จังหวัดระยองส่วนที่จังหวัดอยุธยาเนี่ยชัดเจนแล้วครับว่าในการวางครั้งแรกเนี่ยเป็นการวางเพลิง
ค่ะ
ครั้งที่สองเนี่ยยังไม่ปรากฏพยานหลักฐานอื่น
ค่ะ
ทั้งระยองและอยุธยาในส่วนที่เหลือเนี่ยเรากำลังขยายผลสืบสวนค้นหาผู้กระทำความผิดอยู่ครับอาจจะเป็นได้ทั้งเรื่องของการประมาทและเรื่องของการวางเพลิงครับ
ค่ะ ค่ะ ดูเหมือนครั้งนี้กรมโรงงานอุตสาหกรรมก็ฝากความหวังไว้กับการรวบรวมหลักฐานเพื่อเดินหน้าคดีอาญา ซึ่งจะมีน้ำหนักอย่างมากในบรรดาความผิดกฎหมายตัวอื่นๆนะคะ ทีนี้ในเหตุเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ มันไปติดข้อจำกัดอะไรที่ยังสรุปไม่ได้ว่าเป็นเจตนาหรือไม่เจตนานะคะ
เกี่ยวกับเรื่องเพลิงไหม้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
หรือเรื่องของสิ่งแวดล้อมครับ
ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของเหตุการณ์เพลิงไหม้ แล้วก็บทลงโทษในความผิดที่เกี่ยวข้องกับผลกระทบที่เกิดขึ้นนะคะ
อ๋อครับผมเรียนอย่างนี้ครับว่า ตอนนี้เนี่ยเอกสารที่มีเนี่ยค่อนข้างเยอะครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยกระบวนการตรงนี้เนี่ยทางกรมโรงงานได้ได้ให้การสนับสนุนสำนักงานแห่งชาติเนี่ยในการ แยกแยะเอกสารต่างๆนะครับ
ค่ะ
ผมยกตัวอย่างเช่นเกี่ยวเรื่องการขนย้ายเนี่ยซึ่งมีจำนวนมากเนี่ยแต่ละครั้งเนี่ย การขนย้ายแต่ละครั้งเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่พวกนี้เป็นเอกสารื
อ ม
ที่ค่อนข้างมากครับเรื่องของการจดทะเบียนต่างๆเอ่อไปไปมาอะไรพวกนี้นะครับตรง
อืม ค่ะ
อืม
นี้เนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งที่ทำให้กระบวนการจะต้องมีการพิจารณาอย่างละเอียด
ค่ะ
แล้วก็ต้องมีการแยกแยะให้ชัดเจนครับตรงนี้ก็ทำกันอย่างต่อเนื่องครับ
ค่ะ
ค่ะ
ในส่วนที่สองเนี่ยเรื่องของเพลิงไหม้เนี่ย
ได้ล่ะค่ะค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ
ประเด็นเพลิงไหม้เนี่ยเรากำลังพิจารณาอยู่ครับว่าสารสารที่อยู่ด้านในพวกวัตถุอันตรายต่างๆเนี่ยพวกเนี้ยเป็นวัตถุติดไฟหรือไม่นะครับซึ่งจะมีบางบางที่ก็มีบางที่ก็ไม่มี
อืม
นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นประเด็นสำคัญว่าถ้าเกิดเป็นวัตถุที่ไม่ไวไฟแต่ทำไมถึงเกิดเพลิงไหม้ได้
อืม
ตรงนี้เป็นเรื่องที่ผู้เชี่ยวชาญทางกรมโรงงานก็จะมาให้การกับเรานะครับผมยกตัวอย่างเช่นวัตถุพวกดอสพวกนี้
ค่ะ
ถ้าเกิดอยู่เฉยๆเนี่ยต้องไม่ติดไฟครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดไปโดนน้ำหรือความชื้นเนี่ยก็จะเกิดเป็นควันไฟก็มีโอกาสติดไฟขึ้นได้ง่ายครับอย่างนี้เป็นต้นครับซึ่งตรงนี้พอผมเรียนว่าทางกรมโรงงานก็จะส่งผู้เชี่ยวชาญมาให้การกับพนักงานสอบสวนในวันสองวันนี้ครับซึ่งตรง
อื ม
ค่ะ
นี้พอเราได้ครบถ้วนแล้วเนี่ยเราก็จะพอมองภาพออกแล้วว่าประเด็นไหนที่จะเข้าเรื่องประมาทประเด็นไหนเรื่องของวางเพลิงต่างๆเหล่านี้เป็นต้นครับ
ค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ ท่านผู้ช่วยค่ะ พลตำรวจโทธัชชัยปิตะนีละบุตร
ครับ
ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ